สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งาน Revit 2020 นะครับ เราก็ยังคงอยู่ในส่วนของบทที่ 3 นะครับ ก็คือหนังสือเล่มนี้นะ ของอาจารย์ภาณุพงศ์ปฏิสิงห์นะครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะฮะในหน้าที่ 84 นะครับ 3.1.6 นะครับ การเขียนเส้นโค้งโดยใช้ Standard End Radius หรือว่า ARC มันจะมี ในส่วนของการเขียนพวกคำสั่งพวกนี้นะฮะ อันนี้เราจะโฟกัสกันยาวๆก็คือช็อตนี้ ตอนนี้ถึงจุดนี้แล้วนะครับ ที่ผ่านมาใครสงสัยก็เข้าไปย้อนดูได้ในวิดีโอที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ทักทายในส่วนของสมาชิกห้องเรียนออนไลน์ทางเพจห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็ทางช่องทางของ YouTube ที่หลายท่านติดตามกันอยู่นะครับผมก่อนอื่นนะครับในหน้าที่ 84 นะครับ ลองเปิดนะครับแบบฝึกหัด ชื่อ 03-09-01 นะฮะ ก็คือตรงนี้ นี่นะครับเปิดขึ้นมาก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับ เราจะทดลองเขียนผนังแบบโค้งปิดเข้ามายังจุด ที่เราได้สร้างไว้ก่อนนะครับ ก็คือถ้าดูในส่วนของ 3D กดดูตรงนี้นะฮะ หรือว่า เข้าไปดูเราจะเห็นนะฮะ อันนี้คือรูปทรงของผนังที่ถูกสร้างขึ้นมา โดยใช้ material ตัวนี้ในการสร้างนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราคลิกไปที่ตัวผนังนี่นะฮะ เราจะเห็นว่าผนังเนี่ยมันถูกสร้างโดยมีการตั้ง base นะครับ จุดเริ่มต้นก็คือจุดในส่วนของระดับดินเดิม อันนี้ก็คือจุด00นะฮะ ประมาณนี้ นะครับทำไมต้องดูตรงนี้ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าทำไมต้องคำนึงถึงเวลาเราทำการสร้างผนังเสริมเข้าไปหลังจากที่มันมีผนังอยู่แล้ว หรือดีไซน์ผนังทรงใหม่เข้าไป นะครับผม ในแบบฝึกหัดที่เราเห็นเราจะเห็นรูปภาพที่ 3.9 นะครับ อันนี้คือการสร้างผนังเฉยๆ แต่ว่าผมจะมีเสริมให้น้องๆได้ทดลองสร้างในส่วนของพื้นนะฮะ โดยใช้คำสั่ง ส่วนโค้งเนี่ยเข้าไปต่อเติมอีกทีนึง จุดนี้มีโน้ตด้วยนะฮะ ผมอยากจะอ่านโน้ตให้ฟัง โน้ตจะมีอยู่2โน้ตด้วยกันในหน้าที่ 84 นะ โน้ตแรกบอกว่า ในขณะที่กำลังเขียนส่วนโค้งเราสามารถใช้ปุ่ม Space Bar ในการพลิกกลับผนังด้านนอกสลับกับด้านใน อันนี้ผมอธิบายไปแล้วในส่วนของการเขียนส่วนโค้งนะ ก็คือกด Space Bar นะครับ มันจะพลิกกลับ มันจะสลับกันให้นะครับ หรือเรา มากด ปุ่มสัญลักษณ์ก็ได้นะครับ โน้ตที่ 2 หากปรากฏเครื่องหมายถูกบน checkbox chain เราสามารถ เขียนเส้นโค้งต่อเนื่องจากจุด ปลายเส้นโค้งแล้วคือถ้ามันมี chain มันก็เหมือนกับการเขียนต่อเนื่องหากต้องการสร้างส่วนโค้งที่มีระยะห่างจากจุดที่เราคลิกสามารถกำหนด ระยะห่างใน edit box offset หากเราต้องการกำหนดรัศมีส่วนโค้งที่แน่นอน เราสามารถคลิกปุ่มเครื่องหมายถูกบน checkbox radius แล้วทำการ ป้อนค่ารัศมีส่วนโค้ง อันนี้นะครับในส่วนของการต่อเติมในส่วนของการแก้แบบที่มันมีอยู่แล้ว การกำหนดโดยใช้รัศมีอาจจะไม่ เหมาะกับ โปรเจกต์นี้คือดูเป็นเคส by เคสไปดีกว่าอ่ะก่อนอื่นมาเริ่มดูกันนะครับ ไปที่แปลนพื้นชั้นที่ 1 เราจะเห็น step แบบนี้ขึ้นมานะครับ ผมเลือกใช้ wall ก็คือตัวนี้นะฮะใช้ค่าตามที่เขามีให้นี่แหละก็คือตัวนี้นะครับ ผมมาที่คำสั่งนี้นะครับในหนังสือก็จะให้เราคลิกจุดที่ 1 จุดนี้ จุดที่ 2 คือจุดนี้นะครับ จุดที่ 3 เราดึงออกมาประมาณนี้ ดูตรงนี้ก่อนนะฮะเขาไม่ได้กำหนดว่าเราควรเอาออกไปที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเขาไม่ได้กำหนดว่าเราควรออกไปที่ไหน ทีนี้ผมอยากจะให้น้องๆสังเกตดู radius ที่มันโชว์อยู่ ยิ่ง radius ออกมาข้างนอกแบบนี้นะ ยิ่ง radius ออกมาข้างนอกแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ยิ่ง radius ออกมาข้างนอกแบบนี้ ค่ามันจะโชว์ให้เห็นว่า มันได้เต็มที่ที่เท่าไหร่ มันได้เต็มที่ที่เท่าไหร่ ผมเลื่อนออกมาสุดๆเลยนะฮะ โปรแกรมมันจะทำการล็อกให้เลย มันบอกว่าตอนนี้นะครับ ได้เต็มที่ที่ 5.2895 เมตร ดังนั้นถ้าน้องๆป้อนค่าที่ต่ำกว่านี้โปรแกรมมันจะ error เดี๋ยวจะให้ดูว่าจะ error ยังไงนะครับอ่ะผมช่วยผมออกมาจุดที่ 3 จุดที่ 3 ผมวางประมาณนี้ ปังนะครับหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วกด Escape ออกไป กรณีนี้คือมันมีปุ่ม chain อยู่ตรงนี้ฮะนะมันมีปุ่ม chain อยู่ ทีนี้ผมกดออกไปเสร็จปุ๊บนะฮะ ผม Escape ออกไป ผมมาคลิกที่ผนังตัวนี้ใหม่ ผมกดลูกศรตัวนี้ มันจะพลิกลายกลับออกมา ถ้าผมไม่กด 3D จะเป็นอย่างไร 3D จะเป็นแบบนี้ครับ ลายมันจะโชว์อยู่ ลายมันจะโชว์อยู่ด้านในแบบนี้ เห็นไหมนี่นะฮะ ดังนั้นเราต้องสลับทิศทางของมัน นี่นะเอามาแบบนี้ แล้วสามารถป้อนค่าเพิ่มเติมได้ เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเต็มที่ไม่ได้ 5.2 ส่วนผมใส่ 5 เลย 5 เต็มๆเนี่ย ตัว 5 เต็มๆเนี่ยได้ไหมกด enter ไปหนึ่งครั้งมัน error เลยครับ มันก็จะฟ้องเลยว่ามันไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่ามันมี 2 ข้างนี่เป็นตัวบล็อกอยู่ 2 ข้างเป็นตัวบล็อกเต็มที่ไม่ได้ 5.2 คุณใส่ไป 5 ก็คือไม่ได้นั่นเองกด Escape ไป แต่ถ้าผมใส่สัก 7 นะได้ไหม 7 ก็ต้องได้ครับผมนี่ฮะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ คือยิ่งค่าตัวนี้สูงๆนะครับ slope ก็จะกว้างขึ้น จุดนี้ก็จะแคบเข้าไป น้องๆต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะครับผม ทีนี้ดูต่อจุด base นะครับ ปรับ ถ้าสมมติว่าเราโอเคแล้วเราโอเคกับ step นี้เราไปดู 3D เราจะเห็นว่าระยะห่างมันจะมีอยู่ตรงนี้อยู่ เนื่องจากว่าการเขียนมันไม่ได้ถูกตั้งค่า ในส่วนของการเขียนแบบบ้าน 2 ชั้นในทุกครั้งเวลาเขียนผนังเราจะต้องคำนึงถึงจุด base point ของมันผมคลิกไปที่ตัวนี้นะฮะนะครับผมแล้วก็ลองปรับจุด base constraint เนี่ยนะครับไปเป็นระดับดินเดิม apply ไป โปรแกรมมันจะสอดแทรกนี้ลงมา หรือนะหรือนะโอเค เราคลิกไปที่ตัวนี้ใหม่นะครับ มันจะมีปุ่มเนี้ยถ้าเราดึงลงมาเงี้ยมันก็จะสามารถดึงลงมาได้ แต่แน่นอนแหละ มันก็ไม่ได้เป๊ะนะฮะเพียงแต่ว่าจะต้องกะกะเอาอ่ะมันก็จะมี2 step ประมาณนี้ให้น้องๆ แล้วเพื่อนๆได้เลือกใช้งานเอานะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในภาพที่ 3.9 ในหัวข้อที่ 1.6 มีอีกตัวหนึ่งอยากจะให้ลองเหมือนเดิมนะฮะในหนังสือ ไม่ได้มีการกล่าวถึง ผมไม่ได้บอกว่าหนังสือที่เราเรียนไม่ดีนะ เพียงแต่ว่าอันนี้ เป็นแบบฝึกหัดเราสามารถที่จะลองสร้างโดยใช้คำสั่งอื่นมาสร้างลองดูนะ อันนี้เป็นการฝึกน้องๆดูนะครับผม โอเค สมมุติว่าผมสร้าง ชิ้นงานชิ้นหนึ่งนะฮะโดยใช้ หลักๆก็คือ element ในส่วนของตัวพื้นเนี่ยนะครับ1ตัว แล้วผมใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมนะครับ พื้นที่ผมสร้างเนี่ยนะฮะออกมาเป็นแบบนี้ นะฮะ ผมกำหนดตัวนี้เป็นสัก 9 นะฮะ enter ไปนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ โอเค กด finish edit mode ชิ้นงานผมจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นี่ใช่ไหมฮะ ชิ้นงานผมก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่นะครับ โอเค ต่อนะฮะ ถ้าสมมติว่าผมมาที่ตัวนี้ใหม่ มาที่ตัวนี้ใหม่ ผมซูมขึ้นมา ผมคลิกที่ตัวงาน มันจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งให้ผมเลือกใช้งานก็คือปุ่มนี้ ผมกดไปที่การแก้ไข ผมคลิกไปที่ส่วนที่ผมจะออก ผม delete เลย นะฮะ ผม delete เลย จากนั้นผมทดลองสร้างส่วนโค้งของพื้นใหม่ไปที่ปุ่มนี้ คลิกที่จุดนี้ จุดที่2คือจุดนี้ จุดที่3คือตรงนี้ นี่นะฮะ ดังนั้นค่าตรงนี้ผมแก้ไขเป็น 20 แล้วกัน เนี่ยฮะ กด finish edit mode เรียบร้อยไปที่โหมด 3D เนี่ยครับ ก็สามารถแก้ไขได้นะฮะ โดยใช้คำสั่งนี้เข้ามาช่วยนะคำสั่งนี้เข้ามาช่วย นะซูมเข้าไปดูนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรผิดพลาดน้องๆก็ลองฝึกนะครับ หลังจากทำแบบฝึกหัดเสร็จนะ ก็ลองเพิ่มทักษะในการ ฝึกใช้งานคำสั่งส่วนโค้งนี่ดู ส่วนต่อไปเราจะได้ดูคำสั่ง ส่วนโค้งแบบ center end นะฮะ center end นะ อันนี้ก็รอดูในแบบฝึกหัดถัดไป ลองค่อยๆทำแบบฝึกหัดนะ แต่ละแบบฝึกหัดนะ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ส่วนเราติดแบบฝึกหัดไหนก็ถามกันเข้ามานะครับ เราจะได้โฟกัสไปที่แบบฝึกหัดนั้นง่ายๆนะ ผมจะไม่พยายามรวมแบบฝึกหัดแบบฝึกหัด1แบบฝึกหัด2แบบฝึกหัด3รวมในวิดีโอเดียวกัน เคยทำมาแล้วแล้วมันตามเก็บยากนะ มันตามเก็บยากเวลาติดปัญหาเวลาถามเข้ามาก็ตอบยากอีกทีนึงนะ ดังนั้นก็ทำเป็นช็อตต่อช็อต น้องๆก็จะได้ฝึกตามนะครับ ในส่วนของห้องเรียนออนไลน์เราใช้หนังสือของอาจารย์ภานุพงศ์ปฏิสิงห์นะครับ ตัวนี้สั่งเข้ามาแล้วนะฮะ แล้วก็หลายๆท่านก็ ลองติดต่อเข้ามารายการใครจะสั่งซื้อก่อนนะ ก็จะจัดส่งไปตามที่มีการสั่งเข้ามาก่อนนะครับ ส่วนใครที่สั่งทีหลังถ้าเกิดว่ามันเหลือก็จะจัดส่งไปให้นะครับ ไม่ได้สั่ง <laughs> เข้ามาเยอะนะครับ หนังสืออันนี้สั่งจากสำนักพิมพ์นะครับ สั่งจากสำนักพิมพ์มาราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึง ดังนั้นไม่กล้าสต็อกเยอะนะ เพราะว่า ปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ ดังนั้นก็ฝากสมาชิกในกลุ่มห้องเรียนออนไลน์ เพจห้องเรียนออนไลน์นะครับ หลาย ๆ ท่านที่ติดตามมาอยู่ก็ถ้าใครสนใจก็สั่งได้ หรือจะสั่งเป็นชุดวิดีโอรวมก็ได้ วิดีโอรวมจะทำการจำหน่ายก็หลังจากเรียนจบคอร์สไป นะครับผมแล้วก็ทุกครั้งผมย้ำนะ ผมไม่ได้สนับสนุนให้เราถ่ายชีตนะฮะไม่ว่าเพื่อนซื้อแล้วก็ไปถ่ายชีตไปซีล็อกอะไรอย่างเงี้ย หนังสือราคาแค่600กว่าบาทนะครับผมราคาประมาณนี้ซึ่งสนับสนุนให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานดูหนังสือ Revit 2016 ใช้ได้กับเวอร์ชัน2020 แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราจะไปโฟกัส 2021 นะครับผมประมาณนี้ก็อุดหนุนอาจารย์ภาณุพงศ์ปฏิสิงห์อุดหนุนในส่วนของสำนักพิมพ์นะครับที่เขาทำออกมานะครับผมประมาณนั้นแล้วก็เช่นเดิมนะครับใครที่ ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยนะครับไม่มีพื้นฐานในส่วนของการใช้งานคำสั่ง Revit หรือเรียน Revit BIM เนี่ยมาก่อนให้แนะนำให้ดูชุดพื้นฐาน 14 บทเรียนก่อน อันนี้คอร์สนี้เราสอนจบไปแล้วนะครับมีหนังสือให้มีวิดีโอให้ใครมีหนังสือเข้าไปเรียนตามในห้องเรียนได้เลยนะครับไม่ได้บังคับว่าเฮ้ยจะต้องซื้อชุดวิดีโอการเรียนการสอนหมายถึงว่าถ้ามีหนังสือก็เรียนตามได้เลย หรือถ้ามีหนังสือก็ลองเรียนเองดูได้ แต่ถ้าไม่เข้าใจก็ลองสั่งเป็นชุดวิดีโอที่เราเรียนกันเป็นบทต่อบทเป็นหน้าต่อหน้าเนี่ยนะครับไปลองฝึกตามดูนะครับผมก็ สมาชิกห้องเรียนออนไลน์เพจห้องเรียนออนไลน์แล้วก็ในส่วนของ YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ